สวัสดีครับอยู่กับชอช่างเตี้ยนะครับ ก็เช่นเคยครับ ดูทีมงานปาตุง เอาดินขึ้นจากบ่อ ก็ไม่ได้มาดูหลายวันแล้วครับบ่อ ก็ ยังขุดได้เยอะครับ สำหรับการเหมา ถม3 ไร่ก็เหลือเฟือครับดิน อยู่นู่นก็กำลัง สูบน้ำออกอีกครับ ฝนตกบ่อยช่วงนี้ ฝนตกดีมากเลย ดินชันขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ในวันนี้วิ่งกัน น่าจะ3 คันนะ รถมิมล้อเหล็กนี่เห็นว่าไม่มีแรง ขึ้นจากบ่อแล้วน่าจะต้องเปลี่ยน เฟืองท้ายใหม่ เห็นโพสต์หาเฟืองท้ายอยู่ แต่ยังไม่เห็นมาเลย อัดทุกคันครับ ขึ้นสบายสบาย ก็ดูเอานะครับชันแค่ไหน นี่ตาพื้นเรียบเป็นทางนี้ เอาวิ่งแค่3 คันบอกวันนี้
โอเคขึ้นไม่รอด
รถเสียมิมขึ้นไม่รอดครับน่าจะได้ไปเปลี่ยนอะไรสักอย่าง
ไปเปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนอะไรนี่
เปลี่ยนเครื่อง เป็นเครื่องท้ายมา
ก็ไม่รอดอีก ครับว่างๆก็จะลงมาเผาปอดมาเล่นควันนะ
โอ้ต้านโควิดครับ
น่ ภาระเยอะนะครับแต่เดียวเนี่ยไหนจะกรีดยางไหนจะเลี้ยงลูกไหนจะวิ่งขับรถไหนจะโอ้ คิดมากจนดูครับหน้าดำคล้ำเครียดหมดแล้วภาระเยอะยิ่งจะโควิดโคอะไรโอ้
เดี๋ยวตอนนี้ช่างเตี้ยเริ่มมีภาระแล้วครับ
<laughs>
<laughs> หนักกว่าไอ้สุกงวดด้วยนะ เราเองที่ตะปูสนามแมคโคร ใจเกลียวเลยเนาะ
โอ้
สนามนี้
ไล่มาตามสายเอาไล่ตั้งแต่โคกระชายมาทีเนี้ย กี่คันน่ะ
เนี่ยซีจอนเอามาอีกแล้ว
จะมารับเหมารับอะไรเหมือนกันอีก อย่างนั้นเลยเขาก็มองไปถึงสระหลวงเลยเนาะ คงน้องนากำลังมาไงจะสระหลวงสระอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าเอาอยู่คนเขาหากินแบบนั้นแล้วเนาะ ซื้อมาก็ไม่เสียหายมีเงินแล้ว
มันต้องครบวงจร
ถึงเวลามันก็ขายได้เหมือนเดิมไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ที่ไหน ป่ะเราออกไป หุ้นกันออกไหม ออกไมโคร ไมโครทอนมัน หารับจ้างทอนมัน
มีอยู่คันหนึ่งบ้าน เอามาทดลองก่อนไหมล่ะ
<laughs> ก็พูดถึงบ้านกรวดนะครับเป็นอำเภอที่ มีทีมงานแมคโครเยอะมากเลย เป็น10 กว่าเจ้ามั้งเนาะ10 กว่าโอ้นนจรงนนเจริญสายตามสายโทนี่ก็ 4-5 เจ้าแล้ว
ทะเลาะทักนุ่นทะเลาะลวกแค่ ลูกซับนุ่นโอ้ยแจ็คลูก
อืม
ไม่ละยาวอยู่กูละเอียด
ก็เสียนงอะ มันนังโยมจูนเทสานีนะ อะทมเลยกระตุย
โอ้ยคัน
เป็นอำเภอที่บูมมากครับเรื่องแมคโคร บ้านกรวด บุรีรัมย์ แล้วก็ดินต่อเที่ยวก็ราคา ค่อนข้างได้ครับ ไม่ถือว่าถูก ขั้นต่ำก็250 260อย่างต่ำแล้วครับ แมคโครเกิดใหม่ก็เยอะ
เรียกพระใจเนาะ
เอาเร็วๆหน่อยอู้มัวแต่ดูดอยู่นั่นแหละ ขับด้วยดูดด้วยไม่ได้นี่
ได้ครับ
จะปิดแอร์ทำไมอ่ะเอ้ยเปิดปิดประตูทำไม
มันมีสาวๆมาขึ้นด้วยมันจะไม่เหม็นเหรอ
<laughs> โอ้ย ก็หยอกล้อกันเล่นครับ เต็มกล่องทุกคันนะครับ โอ้ รถสวนกัน เสียจังหวะเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ